أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความโปรดปราน ขอความเมตตา ขอความกรุณาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะห์ทั่วประเทศนะครับ ที่กำลังติดตามชมรายการมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ ผมจะต้องนำเรียนกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีในการพัฒนาในการต่อเติมตัวอาคารของมัสยิดนะครับ ก็ได้ขยับขับเคลื่อนหลังจากที่เราได้ขึ้นโครงสร้างนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มัสยิดก็ก่ออิฐรอบนะครับ ยังเหลืออยู่ด้านหน้าด้านเดียว มันทุกอย่างเกือบเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็คงเป็นเรื่องของการฉาบผิวนะครับ ก็ต้องใช้ทรายเนียนนะครับ แล้วก็ใช้ซีเมนต์ ปูนซีเมนต์เนี่ย สำหรับในการฉาบ ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 927045 2735 ธนาคารกรุงไทย วันนี้ผมได้มีโอกาสเชิญคุณชาญวิทย์ หมาโซะ หรือคุณบะรี เข้ามาเป็นผู้ช่วยพิธีกรนะครับ อยากจะให้ผู้ติดตามชมรายการพบปะกับคุณชาญวิทย์ก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็ขอความสันติสุขและความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้มาพบปะกับอาจารย์ชวลิตอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่พี่น้องเองที่เคยติดตามรายการมาครับ หลายปีเลยนะครับ อาจารย์ที่ทำรายการนี้มาเนี่ย
ก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับ ขอชุกร ขอขอบคุณพี่น้อง
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ครับ
ท่านอุตส่าห์ติดตามชมรายการ
ครับ
บางคนก็พอละหมาดซุบฮ์เสร็จ รายการตี 5 ของวันเสาร์
ครับ
ก็เปิดชมรายการ ซึ่งพี่น้องก็อาจจะบอกว่าเป็นเนื้อหาเดิมๆ
ครับ
นั่นก็คือการขอรับบริจาคเพื่อที่จะพัฒนา เพื่อที่จะต่อเติมองค์กรมัสยิด พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ในช่วงที่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มัสยิดก็ได้พัฒนาไปเยอะ
ครับ
แต่ว่ารายได้ที่พี่น้องบริจาคเข้ามา ถึงแม้ว่าก้อนบางนะครับ เล็กๆน้อยๆ พี่น้องอาจจะบริจาคเข้ามาคนละ 100 บาท
ครับ
500 บาท 1,000 หรือ 10,000 บาท ในช่วงหลังๆนี้มาเนี่ยนะครับ 2-3 เดือนนี้ ก็รู้สึกว่าพี่น้อง อาจจะเศรษฐกิจถดถอย
ครับ
หรือไม่กล้าที่จะ บริจาค หรือไม่กล้าที่จะลงทุน พี่น้องอาจจะกักเงินเอาไว้เก็บเงินเอาไว้
ครับ ครับ
เป็นค่าใช้จ่ายของตัวเอง ในเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบาย การที่หมอนัดในแต่ละเดือน และหรือพี่น้องผู้เฒ่าผู้ใหญ่นะครับ อาจจะมีรายจ่ายในการส่งเสีย ค่า ลูกหลานนะครับ ค่าเทอม ค่าเสื้อผ้า ค่าที่อยู่อาศัย ค่าพาหนะของลูกหลาน อาจจะเจียดเงินก้อนนี้เอาไว้
ครับ
แต่ที่จริงแล้วในเรื่องของการบริจาคเนี่ยคุณชามิต
ครับ
ในส่วนต่างๆที่เราเก็บเอาไว้ถ้าหากว่าเราบริจาคอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มทวีคูณ
ครับ
ในส่วนที่เราอิคลาสในส่วนที่เราบริจาค
ครับ
นะครับ 927 045 2735 ครับคุณสัน
ครับเพราะว่ามัสยิดแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมัสยิดของพี่น้องทุกคนเลยโดยเฉพาะพี่น้องที่เคยร่วมกันบริจาคตลอดมาครับตลอดระยะเวลาประมาณ10 กว่าปีครับที่มีการจัดทำรายการนี้มาก็พี่น้องก็ได้เห็นความคืบหน้านะครับของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเนี่ยว่ามีความคืบหน้ามาโดยตลอดไม่มีการถดถอยเลยหลังจากเสร็จมัสยิดก็ได้มีการต่อเติมได้มีการ เขาเรียกว่างอกเงยไปนะครับในบริเวณมัสยิดเนี่ยเพื่อที่จะสร้างประโยชน์เพื่อสังคม
ใช่
นะครับแล้วก็พี่น้องเองก็ร่วมกันบริจาคพี่น้องก็ได้เห็นนะครับความคืบหน้าแล้วก็มัสยิดแห่งนี้ก็ถือเป็นมัสยิดที่พี่น้องเองเนี่ยสนับสนุนกันทุกคนและก็ผลจากการที่พี่น้องเอง ได้มีการสนับสนุนได้มีการส่งเสริมให้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชามีการพัฒนาแล้วก็มี คนอื่นมาใช้บริการนะครับอันนี้คือผลบุญที่พี่น้องเองได้รับไปอย่างไม่จบสิ้น นะครับแม้ว่าพี่น้องเองมีชีวิตอยู่พี่น้องเองในช่วงของการบริจาคอาจจะ มีการเนียดตั้งเจตนาว่าให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้พ่อให้แม่หรือให้ลูกหลานแล้วแต่นะครับบริจาคให้กับมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาแล้วก็ ผลบุญเหล่านั้นนะครับก็ยังมีการ เขาเรียกว่าได้ มีการส่งต่อ ไปให้ทุกท่านที่พี่น้องเนี่ยนะครับก็ถือว่านี่คือสิ่งที่พี่น้องเองได้รับประโยชน์ทั้งพี่น้องเองคนบริจาคและคนที่พี่น้องเองเนียดนะครับให้ผลบุญเนี่ยได้ถึงไปเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความคุ้มค่ามากที่สุด ตอนนี้เนี่ย ความคืบหน้าที่โครงการต่างๆที่อาจารย์เองเนี่ย ได้สื่อไปให้พี่น้องเองที่กำลังติดตามรับชมอยู่เนี่ยให้มาช่วยในการบริจาคหรือส่งเสริมของมัสยิดมีอะไรบ้างครับโครงการตอนนี้
ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับขอชุกรขอขอบคุณพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ถ้าหากว่าเรามีโดรนนะครับได้เห็นภาพรวม
ครับ ครับ
พี่น้องก็จะเห็นภาพมัสยิดมีความสวยงาม
ครับ
นะครับเพราะว่าทางด้านทิศเหนือเราทำเกือบเสร็จเรียบร้อย นะครับขยายไปเป็น ยาวเนี่ย8 เมตร
ครับ
แล้วก็กว้างเนี่ยเกือบ10 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านทิศเหนือเนี่ยเกือบเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ก็ยังค้างอยู่ยังที่ยังไม่เรียบร้อยก็แค่ประตูหน้าต่างแล้วก็ การปูพื้นยังบางส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จ และขณะนี้เราก็ขยับมาทำทิศใต้
ครับ
ทิศใต้ก็คือทางนี้เป็นทางทิศตะวันตกนะครับ
ครับ
แล้วก็ทิศใต้ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับเราโครงสร้างเราขยายมาส่วนหนึ่งก็เกือบจะเสร็จไปแล้วประมาณ 50%
ครับ
ถ้าพี่น้องก็บริจาคเข้ามา 927 045 2735 พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหลายคนมีความตั้งใจ
ครับ
ถึงแม้ว่าในภาวะเศรษฐกิจจะชะลอตัวหรือถดถอย
ครับ
และกำลังที่จะขยับไปข้างหน้าเพราะเราได้รัฐบาลใหม่ก็กำลังที่จะขยับผลักดันเศรษฐกิจให้เดินไปข้างหน้า แต่ในส่วนของการบริจาคนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีจำนวนมากหลายท่านที่กำลังติดตามชมรายการหลายคนมีความนึกในใจว่า ฉันเรียนสัก 50,000 ฉันจะต้องบริจาค อย่างเช่นว่าถ้าว่าพี่น้องบริจาคอย่างเช่นขณะนี้เราต้องการจะฉาบผิว
ครับ
ฉาบผิวเนี่ยเราก็ต้องใช้ทรายเนียนเนี่ยก็ประมาณ10 คิว คิวหนึ่งก็ประมาณ650 บาท10 คิวก็ประมาณ 6,500 บาท
ครับ
6,500 บาท
ครับ
เฉพาะทราย และต่อมาก็ในเรื่องของปูนฉาบ ปูนฉาบก็กระสอบหนึ่งก็ น่าจะเป็นประมาณ150 บาท
ครับ
อาจจะถูกกว่านั้นหรืออาจจะแพงกว่านี้นะครับก็ใช้ประมาณผมว่าน่าจะใช้ประมาณสัก50 กระสอบ นะครับ50 กระสอบ แล้วก็เป็นเรื่องของค่าแรง
ครับ
ถ้าพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะครับ รับช่วงรับเหมา บอกว่างานก่อห้างฉาบเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งปูนทั้งทรายเนียน
ครับ
ทั้งค่าแรงนะครับท่านสามารถก็อาจจะเหมาไปคนเดียวได้
ครับ
ตัวกลมๆ
ครับ
นะครับก็ประมาณ 100,000 บาท
ครับ
โดยกลมๆนะครับ ถ้า 927 045 2735 ท่านก็สามารถบริจาคเข้ามาได้
ครับ
ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีผมว่าตั้งแต่แม่สอดจนถึงโกลกเนี่ย
ครับ
พี่น้องอยู่ในส่วนเหล่านี้หลายคนอยู่ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็กำลังติดตามชมรายการ ก็ขอชุกรต่อว่าพี่น้องก็บริจาคเข้ามานะ
ครับ
ในส่วนที่ยังไม่ ยังไม่มีมือใหญ่เข้ามาเนี่ย
ครับ
แต่มือเล็กมือน้อยมือกลางก็ช่วยเข้ามาคนละ100 บาท500 บาท 1,000 บาท
ครับ
ถึง 5,000 บาทก็มี
ครับ
ยะซากัลลอฮุฟีค็อยรันก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาค เพราะว่าเราต้องการที่จะพัฒนาในองค์คาพยพของมัสยิดนะครับ เราจินตนาการเอาไว้ว่าถึงแม้ว่าในพื้นที่ตรงนี้จะมีแต่คนยากจนมีคนขัดสน คนบริเวณรอบๆตรงนี้คนยากจนแต่เขาก็มีกำลังใจ มีส่วนร่วมในการ ผลักดันมัสยิดอย่างเช่นหากผมประกาศต้องการแรงงาน
ครับ
ต้องการแรงเขาก็มาช่วยกัน และเขาก็มาละหมาดกัน นะครับในสิ่งใดที่เป็นกิจกรรมมัสยิดเขาจึงจะมาช่วย แต่ว่าด้านกำลังเงินเนี่ยคุณชาวิทย์เขาอ่อนแอ เขาก็มีส่วนบ้างสัก100 บาทสัก50 บาท
ครับ
นั้นพอได้
ครับ
แต่เราก็มุ่งหวังพี่น้องทั่วประเทศนะครับว่าพี่น้องทั่วประเทศเนี่ยมีริสกีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ค้าขายอยู่ในตามตลาด
ครับ
นะครับพี่น้องที่ค้าขายเป็นธุรกิจ โครงสร้างใหญ่ขึ้นมาอย่างเช่นเป็นเจ้าของฟาร์มวัวฟาร์มแพะฟาร์มแกะ หรือไม่ก็บางคนก็เป็นแม่ค้าขายเครื่องแกงในตลาด
ครับ
นะครับมีโอกาสติดตามชมรายการ หรือไม่พี่น้องก็เปิดร้านค้าในกทมในปริมณฑล ทำธุรกิจนะครับหรือพี่น้องบางส่วนก็มีเงินสะสมอยู่แล้ว อันเรื่องบางคนเนี่ยเขาก็ได้ ทรัพย์สินมรดกมาจากสามีหรือมาจากภรรยา อย่างอาทิเช่นนะครับ ผู้หญิงฮัจญะคนหนึ่งเนี่ยมีมรดกที่สามีเขาได้สร้างเอาไว้ได้ทำมาหากินเอาไว้ได้ทิ้งเอาไว้เนี่ยแล้วก็มีลูกด้วยเนี่ยสมมุติว่าเขาทิ้งมรดกไว้ให้ประมาณ10 ล้านมูลค่านะครับ10 ล้านระหว่างสามีภรรยาก็แบ่งคนละครึ่งคนละ5 ล้าน คนละ5 ล้านเนี่ยผู้หญิงก็จะได้ มรดกของผู้ตายที่5 ล้านนะครับเศษ1/8อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่เหลือก็เป็นมรดกของลูกหญิงลูกชายพ่อแม่นะครับและก็ฮัจญะนี่มีเงินอยู่5 ล้านถึง6 ล้านเนี่ยฮัจญะก็สามารถทำวะกัฟญาริยะห์ได้ วะกัฟญาริยะห์ฮัจญะห์ก็สามารถที่จะบริจาควะกัฟเนี่ยเงินก็เป็นก้อนๆได้อย่างเช่น 100,000 บาท 200,000 บาท 300,000 บาท
ครับ
เพื่อจะได้เป็นวะกัฟญาริยะห์ให้กับสามี ตอบแทนบุญคุณตอบแทนความดีความเอื้ออาทรความรักของสามีที่ได้มอบให้กับภรรยา ถึงแม้ว่าภรรยายังสวยพอครบอิดดะห์4 เดือน 10 วันเธอจะแต่งงานใหม่ก็ได้ไม่ได้ผิดศาสนาอะไร
ครับ
ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศาสนาแต่ในความรักเนื้อหาเก่าเนี่ย ฮัจญะห์ นะครับที่ได้รับเงินมรดกก้อนหนึ่งจากสามีไปเนี่ยเธอก็ต้องทำความดี
ครับ
ให้กับ สามีด้วย
ครับ
นะครับหรือไม่ก็พ่อแม่เราที่ล่วงลับชีวิตไปแล้ว เราอาจจะไม่เคยทำความดีให้กับพ่อแม่เลย เพราะอาจจะบางครั้งเนี่ยเรา พอพ่อแม่อยู่ชนบทพ่อแม่อยู่ที่บ้าน เราก็มาอยู่ข้างนอก
ครับ
ทำงานทำการฐานะมั่นคงร่ำรวยทำงานราชการก็ดีทำงานส่วนตัวก็ดีมีรายได้มีริสกีบรอกะ
ครับ
อยู่ๆพ่อแม่เสียชีวิตเราในฐานะลูกเนี่ยซึ่งไม่เคยทำความดีอะไรเลยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะเชือดงัวสักตัวหนึ่งแพะสัก 4-5 ตัวแล้วก็เชิญผู้ใหญ่มากินข้าวที่บ้าน
ครับ
นะครับมาทำดูหรีมาทำอ่าน เขาเรียกว่าอิซีกุโบรนะครับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นแต่อีกมิติหนึ่งเนี่ยนะครับอีกมิติหนึ่งเนี่ยที่เป็นถาวรจริงๆที่ถึงไปยังผู้ตายจริงๆก็คือวะกัฟยารียะห์
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพและที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมคาดว่ามีอัจญะหลายคนที่มีพ่อแม่
ครับ
ที่ยังไม่ได้ทำความดีไม่ได้ชดเชยให้กับ บุพการีของเราครับคุณชาลี
ครับก็ถือได้ว่านี่คือการบริจาคที่มีความมั่นคงและมีความถาวรนะครับอย่างที่ท่านอิหม่ามชวลิตบอกว่าการเลี้ยงอาหารคนการเชือดวัวแบบนี้มันก็ได้ครับแต่ว่าหมายถึงว่าอาจจะจบไปในวันนั้นเท่านั้นเองแต่การที่เราเองได้บริจาคเพื่อที่จะสร้างศาสนสถานนะครับก็เรียกว่าสร้างศาสนสถานที่มีความมั่นคงเนี่ยมัสยิดเนี่ยยังไงมันก็มีความมั่นคงเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่มันอยู่ก่อสร้างอยู่บนที่ดินที่มีความถาวรและก็คนเข้าไปละหมาดทุกวันนะครับทุกวันวันละ5เวลาทุกครั้งที่มีการไปละหมาดเนี่ยพี่น้องก็ได้ผลบุญเพิ่มเติมแล้วจากที่พี่น้องเองได้มีการบริจาคแต่การก่อสร้างที่ยังคงอยู่เนี่ยอันนี้มันก็จะไหล นะครับจะไหลสู่พี่น้องจะไหลสู่คนที่พี่น้องรักนะครับที่ จากพี่น้องไปแล้วเนี่ยครับอย่างที่ท่านอิหม่ามชาวลิตได้ยกตัวอย่างครับผมเห็นด้วยมากๆเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างมรดกนะครับอาจารย์ที่เรารับมาเนี่ย บางทีเนี่ยเราเองอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยมีมรดกแต่อาจจะไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนรวยใช่ไหมทำให้เราเนี่ยก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยแต่วันหนึ่งเมื่อเราไปเป็นสามีและไปเป็นภรรยาเนี่ย ครับหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วมรดกนั้นก็มาตกทอดกับเราเมื่อมรดกนั้นตกทอดส่วนหนึ่งที่มาตกทอดจากเราเนี่ยเราก็ต้องตอบแทนเขา นะครับโดยการที่เราเองก็บริจาคไปในหนทางของอัลเลาะห์นั่นก็คือการให้เขาเองเนี่ย ให้ริสกีให้ความดีต่างๆนะครับจากทรัพย์สินที่เขาให้เราเนี่ยครับแล้วก็เรามีการบริจาค ผลบุญเหล่านี้ก็จะหลั่งไหลในช่วงที่เขาเองเนี่ยได้อยู่ในอาลัมบารซักหรือว่าอยู่ในกุโบร์เนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับ ความดีจะได้รับน้ำหล่อเลี้ยงเราตลอดชีวิตเลยนะครับตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในกุโบร์ครับจนถึงวันกิยามะห์เลยนี่คือสิ่งที่เรียกว่า มีความดีและก็ได้ผลประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลและมีความยั่งยืนและมั่นคงถาวรด้วยครับอาจารย์
ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับ
ครับ
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมบิลไลลิวันนะฮารซิรรวะอะลานียะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินของพวกเขา ทั้งในยามกลางคืนและในยามกลางวันนะครับหรือในช่วง ที่บริจาคในช่วงที่ไม่ยอมประกาศชื่อช่วงลับๆหรือเปิดเผย ว่าฟะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิม พวกเขาเหล่านั้นก็จะได้อานิสงส์ผลบุญมากมายณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาคอฟุนอะลัยฮิมพวกเขาไม่ต้องมีความหวาดกลัววะลาฮุมยะฮซะนูนและพวกเขาเหล่านั้นไม่มีความโศกเศร้าใดๆ ฉะนั้นผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการบริจาค เราถือว่าเป็นเรื่องที่มุสลิมจะต้อง ปฏิบัติจะต้องกระทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง เพราะว่าการบริจาคเนี่ยจึงอายะห์อัลกุรอานจำนวนมาก ถึงแม้ว่าเราจะ ละหมาดแล้ว
ครับ
เอาซะกาตแล้ว แต่ทางสังคมเนี่ยนะครับคุณชนวิทย์ ไปทางสังคมเรายังมีเด็กกำพร้า ในทางสังคมเนี่ยเรายังมีเด็กที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งเกิดและทิ้งเอาไว้
ครับ
อาจจะทิ้งให้กับสังคมรับผิดชอบอาจจะทิ้งให้กับคนแก่คนชราดูแล และเรายังมีฟะกีรคนที่หาเช้ากินค่ำเรายังมีมิสกีนนะครับเรายังมีคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย
ครับ
และเรายังมีโรงเรียนที่จะต้องก่อสร้างเพื่อที่จะสนับสนุนให้เด็กได้มาเรียนได้มาศึกษา เรายังมี มัสยิด ที่เป็นศาสนสถานที่จะก่อสร้างให้เกิดความมั่นคง เหล่านี้มันเป็นภาระหน้าที่ของคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการมีส่วนร่วมในการบริจาคไม่ว่าเป็นในช่วงกลางวันหรือกลางคืน นะครับกลางคืนพี่น้องอาจดูรายการแล้วพี่น้องก็กด แอปบัญชีธนาคาร
ครับ
ของ 927045273 5ธนาคารกรุงไทยท่านก็บริจาคเข้ามาได้ 1,000 บาท 500 บาท
ครับ
หรือมากกว่านั้น ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอยู่ ในรัฐสยาม
ครับ
เราอยู่ในประเทศไทย เราเนี่ยมีเป็นมุสลิมที่ต้องดูแลตัวเองต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่บนลำแข้งลำขาของตัวเองบางครั้งมัสยิดเนี่ยเราอยู่ในท่ามกลางคนต่างศาสนิก เราจะทำแบบลวกๆทำแบบพอไปได้พอใช้ได้ละหมาดได้หลังคากันฝนได้หลังคากันแดดได้และหรือห้องน้ำก็พอขับถ่ายได้อะไรได้
ครับ
แต่ว่าเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องเกียรติยศเนี่ย
ครับ
เวลาคนต่างศาสนิกเขามาดูเราเขาอาจจะดูแคลนเราก็ได้นะด้านจิตใจ
ครับ
เขาอาจจะบอกว่าเอ้ยมุสลิมตั้งเยอะตั้งแยะทำไมทำได้แค่นี้หรืออย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามัสยิดสุลต่านเนี่ยเป็นตั้งอยู่บนหน้าเมือง
ครับ
คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย รถข้ามไปขนานยนต์
ครับ
จากฝั่งบ่อยางสงขลานะครับแล้วก็ข้ามฝั่งมาที่หัวเขาแดงและผ่านมัสยิดสุลต่านนะ10 นาทีต่อประมาณ50 คัน
ครับ
นะครับ ตลอดวันจนถึง4 ทุ่ม
ครับคือผ่านไปผ่านมาใช่ไหมผ่านครับ
ถ้าหากเราทำมัสยิดดูแล้วมันไม่ดูดีเนี่ยสายตาคนที่ขับไปขับมาเขาจะดูแคลนทางด้านจิตใจว่า มุสลิมทำไมตั้งเยอะแยะทำไมแค่นี้ช่วยกันไม่ได้อะไรอย่างนี้
แต่รู้สึกว่าถ้าดูมาจากอีกฝั่งหนึ่งของทะเลเนี่ยสองทะเลเนี่ยอีกฝั่งนู้นนะฝั่งทะเลของ แหลมสมิหลาเนี่ยก็ยังเห็นโดม
เอาแต่เห็นโดมแต่เราก็ยังขาดดาวอยู่บนโดมตัวนั้นยังขาดดาวอยู่ก็มาต้องคุยกับช่างที่ทำดาวเพราะเขาจะต้องมาจ้างรถเครนขนาดใหญ่นะที่มีความสูงประมาณ20 ถึง 30 เมตรเนี่ยแล้วก็เอาคนเนี่ย ขึ้นไปรัดเข็มขัดขึ้นไปแล้วก็ไปวางดาวบนประภาคารโดมตอนนั้นนะครับก็ให้เงินมัดจำเขาไปแล้ว 20,000 แต่ก็ยังไม่ได้ขยับอะไรก็ต้องไปติดตามอีกครั้งหนึ่ง พูดถึงความมั่นคงพูดถึงความสวยงามและการบริการให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่มาแวะเวียนที่มัสยิดเนี่ย เราก็ต้องอาศัยการบริจาคของพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับพี่น้องก็วันไหนพี่น้องหลายคนที่โทรเข้ามาเนี่ยตั้งใจอยากจะมาเยี่ยมอยากจะมาชมมัสยิด นะครับท่านก็คงจะหาเวลาจังหวะหนึ่งโอกาสหนึ่ง ท่านก็อาจจะบอกว่าท่านจะต้องนำเงินสักก้อนหนึ่งมาบริจาคให้กับมัสยิดก็คือการอาจจะเก็บรวบรวมจากพี่น้อง คนใกล้ชิดหรือเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันนำเงินมาสักก้อนหนึ่งหากค่าใช้จ่ายการเดินทางแล้วก็มาบริจาค
หรือว่าอาจจะเหมารถบัสลงมาก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
หรือไม่ก็พี่น้อง จากทัศนศึกษา จากเชียงใหม่จากแม่สอด จากกาญจนบุรีจากขอนแก่นนะครับรวมตัวกันในทัศนศึกษามาเยี่ยมชมมัสยิดกลางสงขลาและก็เลยไปที่มัสยิดสุลต่านและก็ไปชมสุสานของท่านสุลต่านและไปดูโบราณสถานต่างๆของมัสยิดที่มันมีอยู่มากมาย และขณะเดียวกันท่านก็จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ ของโบราณสถานของเมืองเก่าสิงคโปร์นครซึ่งพี่น้องก็คงทราบดีว่า ตรงนี้เป็นแหล่งดาวะอิสลามแห่งแรกนะครับที่เข้ามาทางทะเล เข้ามาจากอินโดนีเซียและมาขึ้นฝั่งตรงนี้เป็นแห่งแรกเพราะในยุคนั้นยังนับถือศาสนาฮินดูกันอยู่นับถือศาสนาพราหมณ์กันอยู่ศาสนาพุทธนี่ยังไม่มี ต่อมาก็นับถือศาสนาพุทธ ก็แล้วก็หลายส่วนก็มาเป็นศาสนาอิสลามก็สามารถด่าว่าพี่น้องไทยพุทธรับอิสลามก็เยอะพอสมควรและขณะเดียวกันพี่น้องที่มากับท่านดะโต๊ะมุกรมากับท่านสุลต่านสุไลมานมาเรือสำเภาสี่ห้าลำเนี่ยคนเหล่านี้ก็ขยายไปอยู่ทั่วนะครับทั้งสงขลาทั้งพัทลุงและบางส่วนก็อยู่ที่นครบางส่วนก็ไปที่บ้านสงขลาที่สุราษฎร์ธานีนะครับที่ตำบลภูมิเรียงและก็อยู่ที่ทางกทมอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 927 045 2735 ผมอยากจะให้พี่น้องบริจาคเข้ามานะครับ ให้ เพราะว่าแต่ละตอนเนี่ย แต่ละตอนเราระยะนี้เราได้แค่ 3,000 บาท 5,000 บาท
อ๋อ ครับ
ที่มันได้อยู่ 2-3 เดือนแล้วมันไปอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
บางครั้งผมก็ต้องโทรศัพท์หาพรรคพวกเพื่อนฝูง กลุ่มในไลน์ส่งข้อมูลไปและขอรับบริจาค
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูแลทางสถานีด้วย
ครับ นะครับ ผม ครับ
เราไม่ได้ออกฟรีๆ นะครับ
ครับ
เราก็ต้องมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องที่เช่าเวลาของ ที่ซื้อเวลามา มันก็มาออกทีวีทางดาวเทียมเนี่ย เราก็มีส่วน ฉะนั้นอยากพี่น้องถ้าหากว่าช่วยมัสยิดสุลต่านก็จะได้หลายส่วนในการทำงานนะครับ
ครับ
927 045 2735 ธนาคารกรุงไทยครับ คุณ
ครับ หรือว่าพี่น้องเองที่อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สนใจอยากจะมาทัศนศึกษาที่มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาห์ พี่น้องก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ ที่อิหม่ามชวลิต พิมพ์สุวรรณนะครับ 086 747 7465 นะครับ 086 747 7465 นี่คือเบอร์โทรศัพท์สายตรงเลยที่สามารถที่จะพูดคุยกับท่านอิหม่ามชวลิตโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวอะไรต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะใครที่ไม่เคยมา อาจจะเป็นบริจาคมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนที่มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาห์ ที่ท่านเคยบริจาคเนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่าท่านต้องมาสักครั้งหนึ่ง ท่านจะได้เห็นถึงบรรยากาศที่ท่านอาจจะเห็นผ่านจอทีวีเนี่ย อาจจะเป็นถ้าให้คะแนนเนี่ยแค่ 10 คะแนนแค่นั้นเอง แต่ถ้าพี่น้องมาเห็นที่นี่ พี่น้องจะได้เห็นถึงหลายๆ ส่วนนะครับ ที่เป็นบรรยากาศโดยรอบเนี่ย พี่น้องจะได้เห็นถึง 80 ถึง 100% น่ะ จาก 10% ที่พี่น้องเห็นถึงความคืบหน้า ถึงโครงการต่างๆ ผ่านจอทีวี แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ถ้ามาทัศนศึกษาจริงๆ แล้ว พี่น้องก็นอกจากได้เห็นถึงเมืองโบราณสถานที่มันมีคูเมือง มีป้อมปราการ มีกำแพงเมือง มีสุสานของท่านสุลต่านสุไลมานชาห์แล้ว ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มากมายที่ของจังหวัดสงขลา ไม่ว่าจะเป็นแหลมสมิหลาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองหาดใหญ่ก็ดี ยิ่งตอนนี้เนี่ยยุคโซเชียลมีเดีย ก็จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วมากจริงๆ นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ อยากจะให้พี่น้องเองเนี่ยได้มา แล้วถ้ามากันหลายๆ คนก็ดีนะครับ ติดต่อโดยตรงที่ท่านอิหม่ามชวลิต พิมพ์สุวรรณนะครับ 086 747 7465 แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในช่วงนี้ก็อยากให้พี่น้องนี้เองนะครับ ช่วยกันบริจาคนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนโครงการของท่านอิหม่ามชวลิตเนี่ย ที่ท่านทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับ ทำเพื่อสังคมทั้งหมดเลย ทำเพื่อสังคมให้มัสยิดเนี่ยได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย มีการบริการอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับพี่น้องชาวมุสลิม พี่น้องไม่ใช่มุสลิมก็สามารถที่จะมาศึกษาดูงานได้ตลอดนะครับ เป็นการสร้างศักดิ์ศรีให้กับมุสลิม เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับพี่น้องร่วมชาตินะครับ ในสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยครับอาจารย์
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่เคารพและที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ท่านกำลังติดตามชมรายการนะครับ ในเรื่องของการรับบริจาคมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ หลายคนก็กำลังเดินทางเตรียมตัวไปทำอุมเราะห์กัน
ครับ
ขณะนี้ในสังคมมุสลิมเขาขยับเรื่องอุมเราะห์ อุมเราะห์เนี่ยก็ประมาณ 85,000
ครับ
นะครับ หรือ
ต่อคนใช่ไหม
ต่อคนหรือ 65,000
ครับ
ก็ดูที่ผู้ประกอบการที่เซะที่จะเขาอำนวยความสะดวกให้
ครับ
ให้กับผู้ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ ฉะนั้นฮัจญ์เนี่ยหรืออุมเราะห์เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขข้อปฏิบัติตามหลักการอิสลามเนี่ยเป็นรุกนเป็นโครงสร้างสุดท้ายของอิสลาม
ครับ
ฉะนั้นเพื่อนพี่น้องที่คนใดที่ต้องการไปทำอุมเราะห์
ครับ
นะครับ อุมเราะห์เนี่ยถ้าหากว่าท่านหยิบเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ มาบริจาคด้วย
ครับ
อย่างเช่นท่านสามารถเตรียมเงินเอาไว้ก้อนหนึ่ง 100,000 บาท
ครับ
อุมเราะห์ 80,000 85,000
ครับ
หรือท่านก็บอกว่าฉันต้องวากัฟก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับ สัก 5,000 บาท
ครับ
สัก 2,000 บาท มันเป็นการดี เพราะว่าตอนนี้พี่น้องไปกันเกือบทุกวันแล้ว
ครับ
นะครับ เยอะมากทั่วประเทศ เพราะว่าพี่น้องบอกว่าถ้าเราไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ขณะนี้มันเกือบ 270,000 ถึง 300,000 นะครับ เยอะมาก
ครับ
ก็หลายคนก็มีความพร้อม เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า มันอิสตะฏออะอิลัยฮิซะบีลา คนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็คือคนที่มีความสามารถ
ครับ
แต่คนที่มีความสามารถก็ไปได้ แต่ในส่วนเงินตรงนั้นน่ะท่านก็ต้องบริจาคด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการเดินทางแต่ละครั้งเราจะไปเจออะไรบ้าง
ครับ
บางคนก็ไม่สบาย บางคนก็สุขภาพดีแข็งแรง
ครับ
บางคนก็ต้องเสียชีวิตอยู่ที่มักกะฮ์หรือที่มะดีนะห์ ก็การวากัฟเนี่ยเป็นสิ่งเป็นเสบียงให้กับเรานะครับ การสร้างมัสยิดหลังหนึ่งเนี่ย การมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอิฐหนึ่งก้อน หรือทราย 1 คิว หรือปูนหนึ่งกระสอบ
ครับ
ก็เรามีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิดเนี่ย เพราะเราถือว่ามัสยิดหลังนี้เป็นของเรา เราจะต้องดูแล เราจะต้องเอื้ออาทร เอื้ออารีกับมัสยิด และโครงสร้างองคาพยพต่อไปของมัสยิดเนี่ย เราก็จะต้องมีส่วนร่วมให้ได้
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 927 045 2735 ถ้าเอาพี่น้องบริจาคเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ๆ สักก้อนหนึ่ง
ครับ
อย่างเช่นสัก 50,000 หรือสัก 100,000 หรือสัก 10,000 บาท เราผู้บริหารองค์กรมัสยิดเนี่ย เราจะได้ขยับอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
ครับ
และก็เมื่อเราทำเสร็จเร็วนะครับ เสร็จเร็วเราก็สามารถที่จะขยับโครงการต่างๆ ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าว่าเราทำช้านะครับ คุณชามิด ชัยฏอนเนี่ยมันก็เข้ามายุแหย่ เข้ามาชอนไชตามหมู่บ้าน ตามพื้นที่ต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมะนะครับ พี่น้องมุสลิมะก็มีโทรศัพท์กันทุกคน แต่ละคนก็ดู รายการนั่นรายการนี่ทำให้หัวใจเนี่ยนะครับ ลดหย่อนเรื่องอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัยฏอนมันก็แทรกแซงในเรื่องต่างๆมากมาย และก็ไม่ว่าจะเป็นเด็ก 4 ปี 3 ปี ถ้าได้โทรศัพท์แล้วก็ไม่งอแงแล้ว เป็นเรื่องที่อันตรายมาก
ครับ
ฉะนั้นเราจะต้องขยับเรื่องโครงการต่างๆ ในการพัฒนาการมัสยิดเนี่ยให้เดินหน้าให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้ ปะทะกันระหว่างวัฒนธรรมของยุโรปของตะวันตกของชัยฏอน
ครับ
นะครับ และวัฒนธรรมอิสลามก็จะต้องเรียก คนเหล่านี้มาลองทำความเข้าใจ แล้วก็บอกให้เขาเลือกในสิ่งที่ดีๆ ให้มาดูให้มันเป็นสาระที่ดี
ครับ
กับคนเหล่านี้
ครับ
พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 9270452735 ครับคุณชาวิ
ครับก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องเองที่ร่วมกันบริจาค ในมัสยิดสุลต่านสุไลมานชา หรือว่าในมัสยิดในที่มันเป็นโครงสร้างถาวรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดไหนนะครับ นั่นก็คือผลบุญที่พี่น้องได้รับเนี่ยครับมีความมั่นคงถาวร แต่วันนี้นะครับเรื่องของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเนี่ยถือว่าเป็นมัสยิดที่พี่น้องเองเนี่ยได้มีการสนับสนุนมาโดยตลอด และเป็นมัสยิดที่พี่น้องเห็นแล้วว่าได้มีการทำงานเพื่อสังคมจริง ๆ ตลอดระยะเวลาที่มีการก่อสร้างและได้มีการพัฒนาตลอดมา สุดท้ายอาจารย์ครับเหลือเวลา1 นาที
ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับ ให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง มีอีหม่านมีตักวา มีอิคลาสและก็บริจาคเข้ามา 9270452735 เวลาหมดแล้วนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์